ตำนานอย่างนั้นหรือสวัสดีเพื่อนๆที่น่ารักทุกคนวันนี้มาอยู่กับผมแบงค์กับเกม Farm World ก่อนเลยคลิปนี้ไม่ได้การแนะนำผู้ลงทุนเป็นคลิปเพียงรีวิวนะเพื่อนกลับมาแล้วสำหรับเกม Telegram ที่ทุกคนสามารถเล่นกันได้แต่สายฟรีเล่นไม่ได้ก็วันนี้ผมจะพาเพื่อนมาดูในเรื่องของตัวเกมนี้นะครับเนื่องจากเกมนี้มันไม่มีเว็บไซต์ให้เข้าเพื่อที่จะได้ถ่ายคลิปง่ายๆเพื่อนๆผมขอพื้นหลังเกมอดีตการที่เราเคยใช้เงินล้านในการซื้อกันนะครับก็เป็นกิมมิคแล้วกันนะครับเพื่อนๆนะโอเคนะครับสำหรับตัวเกมนี้นะครับเป็นกระแสที่ทุกคนสนใจเยอะกันมากวันนี้ผมจะพาเพื่อนมาดูในเรื่องของตัวระบบเกมนะก็ย้ำอีกหนึ่งครั้งนะครับสายฟรีได้ไม่ได้นะครับถ้าเพื่อนๆเข้ามาเนี่ยเพื่อนๆจะไม่มีอุปกรณ์อะไรทั้งสิ้นเลยนะครับมันต้องเติมแล้วก็ earn นะก่อนจะ earn ก็ต้องโดน burn ก่อนนะครับใครที่จะมาอยู่ในวงการนี้และเล่นเกมนี้นะครับย้ำอีกหนึ่งครั้งว่าสายฟรีเนี่ยมันเป็นอะไรที่ ถ้าภาษาวงการแต่ก่อนผมก็จะไม่ได้นะพูดว่าไงนะครับก็เอาไว้แบบนี้ละกันนะครับว่าก่อนจะ earn เราต้องโดน burn ก่อนนะอ่ะเพื่อนๆนะครับสำหรับใครที่จะเล่นเนี่ยเพื่อนๆต้องมีขวานนะครับ มี pickaxe นะครับสองสิ่งนี้ที่สำคัญตัวของ hunter เนี่ยนะครับไม่ค่อยสำคัญเท่าไหร่ก็คือ ตัวของเกมตัว Farm World ผมขอเรียกเป็นFW ละกันนะเพื่อนๆนะตัวของ FW เนี่ยนะครับใช้ตัวของเหรียญทอนนะครับในการเข้าออกนะครับแล้วก็ใช้ทรัพยากรนะครับ3อย่างนะครับจริงๆมันจะมี craft ด้วยนะจะเป็นพวกแผ่นไม้ ตัวของซุปนะครับผงทองแล้วก็ stone นะครับตรงนั้นผมยังไม่พูดถึงละกันและมีในเรื่องของตัว buff ด้วยก็ไม้นะครับมีหน้าที่ในเรื่องของการเอาไป craft นะครับขวาน pickaxe คือไม้มีหน้าที่ทั้งหมด3อย่างเลยเนื้อนะครับจะเพิ่มตัวของ Energy นะครับนี่เดี๋ยวผมจะเพิ่มให้ดูนะอันนี้ผมเพิ่มได้26นะครับ เราก็ใส่ไป26นะครับ Energy เราก็จะได้มาเพื่อเอาไปขุดนะครับ1ฟุตจะเท่ากับ3 Energy นะครับเหมือนกันเลยนะครับเหมือนกับรุ่นพี่เลย <laughs> ส่วนทองนะครับเอาไว้ซ่อมแล้วก็เอาไว้ craft ตรงนี้เลยนะครับสุดท้ายทองมันจะแพงกว่าเพราะว่าตัวทองช่องมันน้อยครับเพื่อนๆ <laughs> ช่องมันน้อยมากเลยเห็นปะนะครับก็โอเคนะครับเมื่อเพื่อนๆเข้าใจเหรียญหลักแล้วนะครับเราก็จะไป craft กันนะครับ การ craft เนี่ยนะครับมันจะมีระดับในการ craft มันไม่เหมือน Farmer World ก็ตรงที่ว่าเราอะสามารถซื้อทรัพยากรแล้วไป craft ตัวของ Epic ได้เลยใช่ไหมแต่เกมนี้ไม่ใช่นะครับเกมนี้เพื่อนๆต้อง craft common นะครับทั้งหมด3อันเพื่อขึ้น uncommon เพียงแค่1อันนะครับแล้วโอกาสแตกก็มีด้วยนะครับ อันนี้นะครับเมื่อเนี่ยเห็นไหมครับ3อันแรก1นะครับโอกาสแตกเนี่ยเราจะจ่ายเป็นอะไรนะอันนี้คือ ในเรื่องของการเลือกนะครับผมแนะนำว่าให้เลือก 90% นะครับโอกาสแตก 10% ก็คือไม่มี 100% เต็มนะครับถ้าใครดวงซวยแตก 10% นี้คือไม่ต้องพูดอะไรนะแต่ผมแตกแล้วนะครับผมแตกไป2รอบนะครับก็ติดมาอันนึงอย่างที่ทุกคนเห็นกันเนี่ยมีอยู่อันเดียวนะครับจริงๆผมจะเป็น2ดาว3อันนะ มันทำไม่ได้จริงๆครับเพื่อนๆผมแตกเละเทะไปหมดเลยนะก็ตรงนี้เราจะขึ้นไปนะครับก็จะใช้3อันนะครับ90% ให้เลือก 90% พอเสร็จแล้วนะครับเราจะไปตัวของแรนะครับก็ใช้3อันในตัวนี้อีกแล้วไอ้3อันตัวนี้ไม่พอนะทุกคนเพื่อนๆรู้ไหมมันต้องใช้อะไรต่อ มันต้องใช้ตัวของ common นะครับ common 3อันนะครับมาเป็นอันนี้1อันก็คือทั้งหมด9อัน <laughs> เกมคนรวย <laughs> อ่ะตามนี้แล้วกันนะครับก็ไล่ๆกันไปนะเพื่อนๆนะคูณ3คูณ3คูณ3เกมนี้มันก็เลยอยู่นานไงนะครับตั้งแต่เมษาแล้วคิดว่าจะไปแล้วนะครับ <laughs> อ่ะโอเคนะครับต่อไปเป็น food นะครับไอ้หน้าที่ตรงนี้แม่งไม่สำคัญเลย Energy ตอนนี้คือหรือว่าเนื้อเนี่ยมันถูกมากในตลาดผมแนะนำว่าไปซื้อในตลาดดีกว่านะครับก็คืออย่างเช่นตอนนี้เนื้อผมศูนย์นะครับผมก็จะเอาทอนเนี่ยไปซื้อนะตอนนี้คือผมลองขาย โก ขายทองไปนะครับผมได้มา 0.6 นะครับวันนี้เพิ่งขายไปเลยแมปนะก็เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยขายอีกนะครับเพราะว่ามันขุดอยู่ตอนนี้มันผมใช้เวลากด12ชั่วโมงไงก็คือ1วันกด2ครั้งก็สบายเลยนะครับไม่ได้ยากอ่ะโอเคนะครับตรง food ตรงนี้ก็สามารถใช้ทองครับได้นะครับ200กับ 1,200 ตามที่ทุกคนเห็นกันเลยนะครับอันนี้ 4,000 2,400 ไอตัวของ Pickaxe นี่เป็นอะไรที่แพงมากเลยนะ <laughs> แต่เดือนที่แล้วถูกนะครับเดือนตอนนี้คือถ้าใครที่มาดูนี่โคตรแพงนะครับใช้ทอนเยอะมากนะอ่ะโอเคนะครับเมื่อเพื่อนๆรู้แล้วว่ามัน craft ยังไงนะครับต่อไปก็จะเป็นในเรื่องของการช้อปปิ้งนะครับช้อปปิ้งเอามา craft นั่นเองนะก็อย่างอื่นอย่างแรกเลยนะครับเราต้องเติมทอนเข้าไปก่อนนะครับขั้นตอนการเติมเนี่ยเพื่อนๆผมว่าเพื่อนๆน่าจะ รู้กันแล้วเนาะ นะครับอันนี้ connect wallet นะไอตัวนี้ผมยังไม่ได้ connect หรออ่ะไม่เป็นไรนะครับก็ connect wallet แล้วก็ฝากเข้ามาเพื่อนๆเห็นไหมครับผมเริ่มเล่นนะครับวันที่28นะเดือน10นะครับวันนี้ก็วันที่6นะครับลองนับวันดูว่า โชคดีขนาดไหนนะ ROI 5 วันตอนแรกผมคิดว่าผมจะเสีย5ทอนไปฟรีๆแล้วเพราะว่าเกมเนี้ยตอนแรกมัน earn ยากนะครับearn ยากยังไงก็ต่อกันเลยนะก็ในเนื่องจากทรัพยากรนะครับที่เราจะต้องไปซื้อเนี่ยเราจะไปซื้อต่อจากคนจริงๆนะครับเพื่อนๆที่วางขายนะ ก็อย่างเช่น ไม้นะครับที่เราจะซื้อได้มันก็จะต้องมีตัวของwallet ตัวของทอนเนี่ยให้มันได้ตามเงื่อนไขเพื่อนๆเห็นไหมครับที่เขาวางขายไม้มันไม่เหมือนตัวของแว็กตรงที่เราอะสามารถไปขายในกระดานเทรดได้นะครับหรือเราไปรับได้นะก็ตรงนี้เราต้องมาซื้อนะครับมันก็จะมีคนตัดราคาแหละใครร้อนก็ตัดราคานะครับเพื่อนๆเห็นไหมครับบางคนก็ขาย300เราขายเท่าไหร่ก็ได้เพื่อนๆนะครับเราขายเท่าไหร่ก็ได้แต่แนะนำว่า แต่มันจะลงด้วย200 100 150ก็ได้ครับบางคนก็รีบใช้ไง อันนี้ก็คือ1ทอนก็ได้แล้ว10กว่าบาทแล้วใช่ไหม <laughs> ก็ขายเถอะนะครับเราก็ขายไปตัดราคากันไป <laughs> โอเคนะครับแล้วมันมีบอก supply ด้วยนะต่อไปเป็นเนื้อนะครับเนื้อนี้คือราคาถูกจัดเลยเพื่อนๆเห็นไหมครับ 1,000 เนื้อนะครับ 0.1 อ่ะอันนี้ผมต้องซื้อนะครับอ่ะผมซื้อให้ทุกคนดูนะก็กดซื้อไปเลยนะครับคนที่จะฟาร์มเนื้อได้เนี้ยผมเนื้อเขาต้องเหลือมากนะครับก็คือคนที่เล่นมานานแล้วแหละนะครับที่เขาอัพไปขั้นสุดท้ายแล้วคือเขาเหลือเฟือไงเขาก็เอาเนื้อมาขายได้นะครับอันนี้ผมมี 1,000 ผมก็เติม energy ให้ครบได้กดลากไปเลยนะครับถ้าเป็นอย่างนี้กดลากไปเลยแล้วเราสามารถอัปเกรดได้นะแต่เนื้อเราไม่พอนะครับนี่ตรงนี้ energy อ่ะเราเพิ่มได้เห็นไหมครับ food ใช้ 1,500 อ๋อตัว food ก็คือเพิ่ม energy แล้วก็มาอัปเกรดตรงนี้ไอ้นี้ผมเพิ่งเคยเห็นนะจริงๆมันใช้ทองปะในการอัปเกรดอ่ะโอเคนะครับต่อไปก็จะเป็นทองนะครับทองเนี่ยราคาค่อนข้างแพงนะทุกคนเพราะว่าที่เพื่อนๆเห็นเนี่ย มันเอาไปใช้ 3 อย่างเลยนะครับ เอาไป craft เอาไปอะไร ถือว่าแพงพอสมควรถือว่า ผมอะสามารถผลิตทองได้วันละ 800 มั้งถ้าผมจำไม่ผิดนะเดี๋ยวลองไปดูหน้าแรกก่อนนะครับ ตรงนี้นะครับ โชคดีมากเลยตอนที่ผมทำตอนนั้นอะมันไม่ได้แพงขนาดนั้นไง ก็ตามนี้เลยนะครับ เพื่อนๆจะเห็นว่ามันมีเวลาจำกัดมันมีเวลาขึ้นนะ ผมก็ อีก 3 ชั่วโมงค่อยกดอีกรอบหนึ่งนะครับ ผมจะได้ทอง 400 กว่าๆนะครับ ทอง 400 มัน 50 อ่ะ 50คูณ12ครับเพื่อนๆตามนั้นเลยนะ50คูณ12 ชั่วโมงนะครับ ก็ประมาณ 800 800 บวกไม้บวกอะไรนะครับ เบ็ดเสร็จอ่ะมันจะจบประมาณ 1.4 1.4 1 1.3 1.4 ประมาณนี้นะครับอ่ะต่อไปก็น่าจะหมดแล้วนะครับ ต่อไปก็เป็น buy นะครับ ตรงนี้จะเป็นตัวของเอาทรัพยากรนะครับ ไปซื้อ stone ไปแลกเปลี่ยนนะครับไปแลกเปลี่ยนเป็น stone นะ ตามที่ทุกคนเห็นนะครับ เห็นปะมันจะมี stone ขึ้น ตรงนี้ก็เนื้อแลก stone นะครับ เพื่อเอาไปสร้างบ้าน ตรงไอ้ฟังก์ชันนี้ผมยังไม่พูดถึงแล้วกัน เดี๋ยวรอผลการตอบรับมันดีก่อนแล้วกันนะเผื่อแบบ ค่อยทำอีกหนึ่งคลิปให้แยกแล้วกันนะเพื่อนๆนะครับในการขายตรงนี้มันสามารถดูได้นะครับ ประวัติการขายเห็นไหม มีซื้อเห็นปะผมขายน่าจะขายทองไปนี่ครับ sell วันเดียวแล้วก็ซื้อเนื้อมา ก็คือผมขายไป 1,000 โกนะครับ0.64 ทอนเห็นไหม <laughs> ตอนนั้นคือมันถูกมากเลยนะ ตอนนั้นเพื่อนๆเห็นไหมครับ ผมซื้อ 6,000 นะ6,000 0.4 ถ้าผมเอา 6,000 มาขายตัวเนี้ย หวานเจี๊ยบนะครับ เห็นปะตอนนั้นทองถูกจัดเลย <laughs> อดีตรู้งี้ผมซื้อทองเอาดองไว้ดีกว่านะ ตอนนั้นไม่ได้โฟกัสไง เพราะว่ามันยังไม่เป็นกระแส อ่ะโอเคนะครับ ก็ต่อไปก็จะเป็นในหน้าขาย หน้าขายตรงนี้เพื่อนๆสามารถจะขาย ผมจะขายไม้แล้วกันนะ เดี๋ยวขายทุกคนดูเลยนะครับ500 ไม้ อ่ะนะครับ เราก็สามารถคลิกตรงนี้ได้นะครับคลิกตรงนี้นะ ก็คือ 500 ไม้เนี่ยที่เราจะได้ก็คือตามจำนวนเงินตรงนี้เลยนะครับ สมมุติถ้าเราไม่คลิกเราก็ใส่ราคาไปก็ได้นะ 0.34 เราอยากให้มันลงราคาไงเราตั้งราคานี้ก็ได้ หรือว่าเราอยากให้ออกเร็วก็33นะครับ แต่มันจะไม่ได้เห็นไหม นะครับ ก็ 0.34 ก็ดีกว่านะครับ หรือว่าติ๊ก ผมว่าติ๊กไปดีกว่านะ แนะนำว่าติ๊กดีกว่านะครับเรากดขายไปเลยนะครับ เรียบร้อยนะครับ มันก็จะ เอาไม้เราออกไปแล้วก็ไปตั้งขายไว้นะสุดท้ายนะครับ น่าจะไม่มีแล้วสำหรับ ไอ้ตรงอื่นๆนะครับ อันนี้ก็จะเป็นฟังก์ชันพวกการซื้อนะครับ การซื้อพวก stone นะครับ เอามาครับ factory นะครับ โรงงานเราตัวนี้เดี๋ยวค่อยพูดถึง คลิปหน้าแล้วกันนะครับ อันนี้ก็ขายพวกทรัพยากรนะครับ ตามนี้เลย ต่อไปก็เป็น reference นะครับ ในการชวนเพื่อนๆนะครับ ให้เข้ามาร่วมทีม โอเคนะ ก็เพื่อนๆน่าจะเห็นภาพแล้วนะครับ ในการเล่น ก็น่าจะไม่มีอะไรแล้วแหละสำหรับ ตัวของ farmer นะครับผมแนะนำว่าถ้าเพื่อนๆจะเล่นเนี่ยผมแนะนำให้เล่นในมือถือดีกว่านะเพื่อนๆเพราะว่า เมื่อวานผมลองมากดขุดแล้วอะนะครับมันมี bug มันไม่ยอมขึ้นไอช่องลากให้มันผมก็ไม่รู้ว่าเป็นเพราะอะไรนะต้องไปเล่นในมือถือนะครับอันนี้ผมขุดในมือถือเรียบร้อยแล้ว อ่ะประมาณนี้นะครับสำหรับในเรื่องของตัวเกมอ่ะสุดท้ายเราไปดูในเรื่องของตัว ROI กันดีกว่านะครับ ROI นะครับสำหรับ เว็บนี้มันมีทั้งหมด2เกมนะครับเดี๋ยวคลิปนี้ผมลงเดี๋ยวจะมีอีกคลิปหนึ่งก็คือตัวของ Age of Farm นะครับก็ AOF อ่ะเพื่อนๆนะครับใครในอดีตน่าจะรู้จักกันดีนะอันนี้ก็สปอยไว้ก่อนละกันใครที่จะ อยากจะเล่นนะครับก็สามารถซื้อของนะ ROI มันทำไมมัน ROI มันสั้นอย่างวะ9วัน7วันทำไมมันน้อยจังเลยอ่ะ <laughs> ลงทุน12ทอนได้ตกวันละ7แต่มันสวิงอ่ะโอ้ยค่าขาพุ่งแล้ว แต่ของมันอันนี้เนาะเมื่อวานยังถูกอยู่เลยเมื่อวานผมก็นั่งดูนะ วันนี้ คนกระจายมาตรงนี้เยอะครับ <laughs> ก็ตามนี้เพื่อนๆนะ ใครที่ตกรถนะครับตอนนี้น่าจะตกรถกันทุกคนแหละดูทรงแล้ว <laughs> อันนี้ผมเล่นแล้วนะเดี๋ยวค่อยรีวิววันพรุ่งนี้แล้วกันนะครับสำหรับในเรื่องของตัวเกมนี้ดูดิ ตัวอันนี้ตัวไม้ขึ้นข้าวขึ้นนะครับ แร่ตัวนี้น่าจะเป็นตัวของ iron นะ มีทั้งหมดกี่แร่วันนี้4แร่อันนี้ก็น่าสนใจนะ อันนี้ก็เป็น hunter นะครับติดลบเหมือนเดิมนะครับพวกเนื้อพวกอะไรติดลบอยู่แล้ว ตัวเต็นท์อ่ะตามนี้นะครับมี dog ด้วย แล้วก็มีตัวของ โค้ดนะครับเสื้อโค้ดอ่ะอันนี้ค่อยว่ากันนะครับเพื่อนๆอ่ะต่อไปก็จะเป็นในเรื่องของW นะครับ FW นะหรือว่า Farm World นั่นเองก็ตอนนี้ ตัวของ Stone เหมือนจะได้แล้วนะ ตัวของ Stone ROI 91 วันอันนี้หนักจัดเลยนะครับแต่ถ้าเป็นไม้นะครับเพื่อนๆจะเห็น ROI ไหม ROI เราต้องเอา3ดาวเนาะ3ดาวค่า craft นะครับจะอยู่ที่16นะครับเราจะ ROI อยู่ที่24นะครับถ้าเป็นขวานแรกก็คือ33ยาวๆไป ยาวไปยาวไป <laughs> ผมแนะนำว่าถ้าจะทำผมว่าทำทองดีกว่านะทองมันยังมีภาษีที่ดีกว่าไม่ซับซ้อนดีมีแค่1ดาวนะครับแต่ถ้าเป็นขวานนี่แม่งแตกมาไม่คุ้มเสียเลย ทองนี่คือ2ขวานก็โอเคแล้วนะครับ <laughs> อ่ะประมาณนี้นะครับเพื่อนๆก็ลองดูกันนะลองตัดสินใจเดี๋ยวเว็บนี้ผมแปะไว้ให้เล่นละกันส่วนเกมนี้เดี๋ยวจะรีวิว ให้ดูแล้วกันนะเพราะว่าตอนนี้คือแม่งมันเวอร์จัดเลยอะมีคนไปโกยซื้อเหรียญซื้อไม้ไปโกยซื้อข้าวนะ ซื้อข้าวซื้อแร่ซื้ออะไรต่างๆนะครับเปอร์เซ็นต์ขึ้นจัดเลย ก็ น่าจะไม่มีอะไรแล้วนะครับสำหรับตัว Farm World นะครับ Telegram เดี๋ยวสำหรับคลิปถอนก็น่าจะบวกลบ 7 วันเดี๋ยวมาถอนให้เพื่อนๆดูแล้วกันนะครับ ประมาณสัก 1-2 ทอน หรือว่าอาจจะผมฝากเข้ามา 5 เดี๋ยวผมจะถอน 5 ให้เพื่อนๆดูแล้วกันนะว่ามันเข้ากระเป๋าหรือเปล่านะครับ ก็รอติดตามกันได้ ฝากกดไลค์ฝากกด Subscribe เอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าบ๊ายบายจ้า ลงทุนอย่างมีสตินะครับ เงินอยู่ในกระเป๋าเพื่อนๆ ฝากไว้ด้วย <laughs> อ่ะไปกัน